อันนี้แม่นเพิ่นมาแจกเนาะ เป็นพระราชทานเนาะ เพิ่นมานี่ อยู่วัดโพธิ์เฮานี่แหละ เดี๋ยวเพิ่นอาจจะว่าพุทธศาสนิกชนที่ว่าเพิ่นมีน้ำใจสูงส่งเนาะ นำของมาแจกให้แก่ชาวนักท่องเที่ยว ก็คือชาวไทย ก็คือชาวต่างประเทศที่ว่าได้เดินทางมาเนาะ เพิ่นก็มาแจกให้เพื่อได้บุญนำกันเนาะ ที่ว่าทำบุญทำศีลนำกัน ผู้แจกก็ได้บุญ ผู้ฮับก็ได้บุญเนาะ ได้บุญหมดทุกคนเด้อ นี่อันผู้แจกมีหยังแด่เนาะ ข้าเจ้าขอเบิ่ง ขออนุญาตเบิ่งเด้อ ของแจกจากเพิ่นว่าพระราชทานนี่นะเนาะ มีข้าวเนาะ ทอดกระทຽมไก่เนาะ นี่นะ เนี่ย อันนี้มีองครักษ์นี่ โอ้ องครักษ์ก็มานำได้นี่นะ โตๆๆ เพิ่นก็คำฮู้หลายเด้อ องครักษ์เฮานี่นะ นี่นะ คำฮู้หลาย อย่าสู่ฮ้ายเด้อ เอ้า นี่นั่นล่ะ ท่านผู้ชม ละแม่นว่าให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปนี่ล่ะ บุญกุศลได้ที่สุดเด้อ ผู้ใดที่แจกก็แม่นได้บุญกุศลหลาย ผู้ที่ฮับเอาบุญกุศลก็เมื่อเวลาได้ทานได้หยังแล้วก็ถือว่ามีอิ่มหนำสำแล้วก็ถือว่าก็ได้บุญนำกันคือกันเนาะ เอา นี่นะ นี่นะ อันนี้นักท่องเที่ยวเขาเจ้าก็แม่นเดินทางมาเนาะ มานมัสการกราบไหว้บูชาเนาะ องค์พระธาตุเนาะ อันน่ะ วัดโพธิ์เฮานี่แหละเนาะ นี่เขาเจ้าก็ โอ้ย กินอย่างแซ่บซ้อยเนาะ เป็นอาหารไทยเนาะ แต่ว่าคนฝรั่งก็สามารถรับประทานได้ เพิ่นก็ได้ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดบ่เผ็ดเนาะ คันเพิ่นเฮ็ดเผ็ด อาจจะรับประทานบ่ได้เนาะ ก็ถือว่าเป๋นบุญกุศลอันหนึ่งของพุทธศาสนิกชนที่ว่าเพิ่นมีน้ำใจ ใจศรัทธาเลื่อมใสต่อพุทธศาสนา ก็คือต่ออันนั้น นักท่องเที่ยวเนาะ ก็คือนักท่องเที่ยวชาวไทย ก็คือนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศมาจากทั่วทุกๆโลก ได้เดินทางมาเนาะ นมัสการกราบไหว้บูชา จึงค่อยว่ามีออกตนญาติโยมต่างๆ ได้เดินทางมาแล้วก็มาฮับเอาส่วนบุญกุศลที่ว่ามาฮับเอาของแจกของหยังที่ว่าเพิ่นว่าของแจกพระราชทานเนาะ เนาะ จากตัวแทนเนาะ อันเพิ่นมาแจกนี่เป็นตัวแทนของเนาะ จากพระราชทานต่างๆเนาะ นี่แหละ ข้อยว่านี่ละแม่นว่าเฮ็ดให้คนเฮาหั่น มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันเนาะ คนเฮาคันมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันแล้วก็ อันเนาะ คนเฮามีความสามัคคีปรองดองกันเนาะ ฮักแพงกันเนาะ ก็เฮ็ดให้อันวิถีชีวิตก็คือ อันการดำรงชีวิตก็คือมิตรไมตรีจิตต่างๆ ที่เพิ่นก็แจกกัน แจกก็มีชาวพุทธศาสนิกชนทั้งหลายหลั่งไหลกันมา หาบของแจก อันของ คันที่ว่าของแจกนะ อันนั้นเนาะ ของแจกของทานเนาะ อันที่ว่า อันวิธีเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลเฮ็ดทานนี่ มันก็เฮ็ดได้หลายรูปแบบ เฮาสิเอาไปทาน อันให้พระสงฆ์องค์พระเจ้าก็ได้ไปเนาะ มาอยู่ในวัดก็ทานให้แก่ผู้คนที่เดินทางไปมาเนาะ ผู้คนที่เดินทางไปมา